หนึ่งสองสาม แตกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องทับทิมแม่สายอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่เนยนะคะ วันนี้พี่เนยซื้ออะไรมาก็ไม่รู้
มะพร้าวมะพร้าวแก่ นี่นะคะ มีสองลูกเลยนะคะ
มันมีหัวเนาะ
นี่ มันมีมันมีต้นอ่อนมันแล้วนะคะ อันนี้เมื่อกี้ก็มีนะคะพอดีมันหักไป เราจะผ่ากินนะคะ แล้วก็มันมันจะมีจาวอะไรข้างในอ่ะหนูไม่รู้นะภาษาไทยเรียกอะไรแล้วเราเรามาชมกันนะคะ ว่าจะมีข้างในไหมนะคะ มีลูกกลมๆข้างในอ่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
เจาะน้ำนะคะ
ได้แล้วโอ้ทำไมเหมือน
นี่ โอ้เนื้อมัน
มันต้อง มันไม่มีทุบอ่ะ
เจาะแค่ดูนึงก็ได้มั้ง
มันขำมันไม่ได้
อ๋อ
ไปหาอะไรมาทุบดิ
เปิ้ล
มันหลอกได้แค่ดูเร็วมันไม่มีอันค้อนทุบมัน เอ๊ะ เป็นใยหมด
อืม
มันไม่ออก มันต้องทุบสองลูก
น้องทับสองลูกเหรอ
ปัญหาคือเจาะสองรูไม่ได้นะคะ ก็คือเขย่าเขย่าไป ช่วยกันเขย่าน้ำมันออก ลูกมันหนักมากเลยนะคะ มีแต่น้ำหรือมีแต่เนื้อก็ไม่รู้ มีหนักน้ำหรือหนักเนื้อมันไม่รู้นะคะ
นี่นะคะ ทุกคนน้ำมันเยอะมาก เปลี่ยนกันเขย่านะคะ เมื่อยมือ
น้ำมันหนักหนักเนื้อหนักน้ำไม่รู้แหละ แบบ โอ้เยอะเกิน
โอ้เต็มแล้ว เต็มจานแล้วคิดว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ ลูกนึงนะ
น้ำมันก็ต้องไปกรองแล้วค่อยกินบ้างเนี่ยโอ้
ไม่ใช่ลูกลูกเดียวเนี่ยน้ำเยอะมากเลย คนนี้นะคะ เต็มจานเลยนะคะ แต่อันนี้ต้องไปกองเนาะ อันนี้มันเป็น ใยนี่ค่ะทุบ
ตอนนี้เราก็จะมาทุบแตกนะคะ เพราะว่า
ทุบเปลือกทุบมะพร้าวแตก โอ้เสียงดังมากเลย
ไม่รอด หนึ่งสองสาม แตกแล้วนิดนึง
นิดนึงเองวะอยู่แรงๆ ได้แล้วมั้ง
เอ้าไม่เห็นมีเม็ดข้างในเลย
ไม่มีเม็ดเหรอ
ไม่มีมี
โอ้
วันหลังถ้าทำลูกนั้นน่าจะมีมั้ง
จ้า
ใช่
นี่นะคะทุกคนดูเนื้อมันโอ้แน่นมากเสียดายมันไม่มีลูกข้างในนะคะอยากกินลูกข้างในมันหายากเนาะแบบนั้นอ่ะ
แต่ลูกนี้มีมีต้นนะร้อยต้นมันใหญ่สูงสูงกว่านี้เราค่อยจะมาผ่าดูอีกทีเนาะ
เออเราให้มันออกต้นเนาะ
ต้องวางไว้บนดินแล้วรดน้ำมันอ่ะ
ใช่ แล้วเราให้มันมีลูกข้างในนะคะเดี๋ยวเราจะมาผ่าดูว่ามัน มีหรือเปล่าเนาะ
อันไหนไทยนะปุ๊ก นี่นะคะบางอันก็ออกง่ายบางอันก็ออกยาก อันนี้พวกนี้ค่อยเก็บกินมั่งเอาไว้ใส่ถุงไว้
เดี๋ยวกินไม่หมดมั้งเอานี่เอออันนั้นแล้วก็พอมั้ง
เออเนี่ยกินนี่หมดไหมเนี่ยเอาอันนี้เก็บไว้ก่อน ใส่ถุง นี่นะคะ น่ากินไหม เอาชิมดู
กรอบ ทางนี้มืดตึ๊ดอืม อืม
เป็นไงหวานมากเลย
กรอบมันเนาะ
อืม หวานมากเลย
ไม่เข้าไหวนะ
ยี่สิบ
คุ้มค่ามากเลย
น้ำมันเราช้อนมาชิมมันเห็นจะเป็นไงไม่รู้ มันจะหวานมากเนื้อมันก็หวานมากเลย
อืม อืม คนแก่กินไม่ได้นะคะ มันติดฟัน
คือมันแบบ หวานมันเหมือนกะทิเลยเนาะ
อืมเหนียวกรอบมาก
กินเยอะแล้วปวดฟันเนาะ เดี๋ยวช้อนมาชิมน้ำมันดูสิ เหนียว ดูตะเกียบหักเลย นี่นะคะน้ำมะพร้าวนะคะ ชิมดู
มะพร้าวเต็มปากเลย
แต่น้ำมันจืด
เนาะ เนื้อมันหวานขนาดนี้เนี่ย
เนื้อมันน่าจะแก่เต็มที่เลยเนาะแก่บนต้นแล้วเขาค่อยมาแก่มั้ง
อืม
อร่อย แล้วมันก็มันแต่ไม่หวาน
น้ำมันมันจืดเนาะแต่เนื้อมันหวานมากเลยนะคะทุกคนเหมือนน้ำตาลเลย หวานมัน
อืม
หนูชอบกินมะพร้าวมากเลยนะคะ อือหือ เนื้อมันหวานมาก
เนื้อมันแก่เต็มที่ น้ำมันก็มันเนาะออกมันๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวหาขวดแล้วก็ใส่ใส่ไว้ในตู้เย็นเลย
อืม
มาไปแค่นี้มั้ง
จ้า อันนี้น้องแมวเราก็อยากออกกล้องนะคะ
มันเป็นมะพร้าวไม่ใช่ของกิน ดูนะคะอันนี้นี่ออกต้นแล้ว
อันนี้จะเก็บไว้อีกนานเลยเหรอเดี๋ยวไม่ชอบมันให้มันแก่นิดนึง
มัน ลองดูห้าหกวัน ให้ต้นให้ต้นมันออกมานิดนึงแล้วมันก็เลยมีมีลูกข้างในมีจาวข้างในเราก็รอรอลุ้นลูกต่อไปนะคะไม่รู้อืมอีกคลิปหน้านะคะอีกไม่รู้ว่าอีกกี่วันประมาณห้าหกวันนี่แหละนะคะจะมาบอกให้ดูอีกครั้งนะคะ
ห้าหกวันมันจะขึ้นเหรอหนึ่งเดือนมั้ง
จะให้ต้นมันใหญ่ๆเลยเหรอจาวมันแก่ไม่อร่อยนะได้ยินคนอื่นพูด
เหรออืมหนึ่งอาทิตย์มั้งงั้นก็ เนาะ
ไม่รู้อ่ะบางคนได้กินกินจาวข้างในไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะคะข้างในมันจะมี
ลูกกลม
ลูกกลมๆสีขาวแล้วก็มันจะเหมือนฟองน้ำแล้วก็มันจะหวานอร่อยกว่าเนื้อมันอีกนะคะ
ๆหนูเคยกินครั้งหนึ่งอร่อยมากติดใจเลยแล้วก็หากินยากมากเลยนะคะ
เก็บไว้ดีๆนะเดี๋ยวหน่อมันหักได้ทำไง มันไม่นี่แมวมันจะกวนไหม
เดี๋ยวแมวเรากัดกินน้องมันน่ะโอ้เนี่ยเนี่ยจะไปแล้วยังไม่ถึงเลย
เอาเอาเอาอะไร เอาอะไรมาวางไว้ดิ เอาเอาถังมันคุมไว้ก็ได้มั้งเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวลาไปก่อนเนาะ ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ
มีอะไรพักไหมคะวันนี้
ไม่ผักแล้วผักมะพร้าวคนละชิ้น
มาฝากคนละจินค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามอย่าลืมกด subscribe ให้ดูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย